ก็โอเคครับก่อนอื่นก็สวัสดีเพื่อนทุกคนก่อนเลยนะครับผมก่อนสงกรานต์นะครับเพื่อนวันนี้วันที่เท่าไหร่เนี่ย11 เมษายน เมื่อเช้าฝนตก ก็เลยออกงานเที่ยงนะครับวันนี้2 คันนะฮะ15 ไร่เจ้าของหน้ากลัวฝนบอกเกี่ยวๆไปเถอะว่างั้นนะ ก็เดี๋ยวนานๆไปกับตะหลงก่อนเดี๋ยวผมรอพี่โอมานะฮะ ก็โอเคครับเพื่อนตอนนี้พี่โอเราก็มาแล้วนะฮะ ไปเดี๋ยวไปลุยกัน ก็ช่วงนี้ เดี๋ยวติดสงกรานต์ลงสีแต่ลงสีใหญ่ไม่ปิดแต่ไม่รู้เขาจะให้รถใหญ่วิ่งได้หรือเปล่าเลยครับ12ก็ คงจะหยุดแล้วกันแล้วมั้งหรือยังไงก็ไม่รู้แต่ลงสีไม่ปิดซะด้วยเลยดิ อ่ะเคมเพื่อนปะเจอกันหน้างานเลยนะก็โอเคครับเพื่อนเดินทางมาถึงหน้างานนะฮะบ้านเกาะเรา เฮ้ยยางอ่อนยางอ่อนยางอ่อน ประมาณ2 คันครับ โอเคครับเรียบร้อยวันนี้ตะลือหยุดจ่าบอมหยุดย่ำเทือกพี่โอมานั่นมาครับ ไปเพื่อนขอเทเลอร์จอดไว้นี่หมดอ่ะ2 คันเลย แต่เดินลัด ที่ไถไป ฝนพรมเนี่ยเขาก็นิยมไถกันนะครับ ไปนานๆลงการขนาดละ โอ้รถไถใหญ่ไถเนาะ เข้าดีจังนะ ก็โอเคครับเพื่อนลงเกี่ยวอะไรนะฮะ ข้าวเป็นกข49เลยครับ ก็พอได้ข้าวถือว่าดูดี แต่ราคาดิ ราคาลงมาเยอะครับเพื่อนๆ ก็รู้ๆกันอยู่เนาะใกล้สงกรานต์นะ โอ้ยข้าว พอได้ มาเราขึ้นรถกันโอ้รอบเดียวเห็นข้าวเลยนะ เป็นเกวียนเหมือนกันเพื่อนๆนี่ขนาดยังไม่ได้ตัดหัวรอบนี้นะ แดดไม่ค่อยมีเพื่อนแต่ร้อนมากอ่ะแปลกเหมือนกัน ไหลดีอยู่ แบบนี้แป๊บเดียวเต็มฮะ โอ้เพื่อนนั้นโผล่แล้วนะครับสองรอบโผล่เลย รถใส่ข้าวเม็ดเรายังไม่มาเลยครับเพื่อน14 ไร่นะฮะ ตรงนะบอกเอา10 เกียนพอ ทางฝ่ายก็มีโดนบัวบ้างนะฮะ ฟางหนา ก็ตัวนี้เป็นพัดลมระบายความร้อนแผงออยนะแผงไฮดรอลิกนะครับ อ๋อ นั่นเต็มแล้วฮะ นั่น ข้าวจะไหล โอ้เต็มที่เลย ก็พี่โอรอบนี้ก็น่าจะเทนะฮะ แล้วนั่นไป3เต็มพี่โอก็น่าจะ3เต็มนะครับ โอ้ เรียบร้อยเทก่อนนะฮะอุ้มแรก แม่กระเบื้องกลับมาอีกแล้วเพื่อน เว้นฤดูเดียวเอง เว้นข้าวเดียว โอเคครับเพื่อนพี่โอเต็มมาแล้ว เดี๋ยวรอเทเดี๋ยวรอเท ถึงไหมนะไม่ถึงต้องขยับมาทางนี้ต้องหันตูดมาทางนี้
เลยดาวเนี่ย
หน้าหนาว
ไงตรงไงเดิมครับ
โอเคถึงพอดีครับ อุ้มสองเลยฮะ ไปครับเพื่อนลุยต่อเสร็จแล้วสองอุ้มครับ โดกมีหนู จัดไป เผื่อจะพอได้ต้มได้แกงบ้าง ข้าวเนี่ยราวๆ10 เกียนแค่นั้นแหละเนาะ อีกคนละอุ้มเนี่ยแทบหมดแล้วเนี่ยประมาณ5 อุ้มเนาะ ดูแล้วเนี่ย เพราะต้องไปโดนบัว เพราะนั้นรอบสองนะครับเพื่อนๆรอบนี้ เนี่ยดูบางๆบางๆเลยเนาะ โอ้อันนั้นเกี่ยวไหลดีจังอะ
ใหญ่แล้ว
โอ้โห ไหลใหญ่เลยอะ
ดันนะ
ฮะ
เอาดันเราก็ดันแล้วเนี่ย
ไหนเอ้า ตรงไหน นี่เหรอ ไปไหนไปแล้วบ้าง หนูเพื่อน โอ้ตัวน้อยอ่ะ โอ้เยอะอ่ะ ตัวจิ๋วอ่ะ <laughs> โป๊ะ อะไรวะ โคตรเร็วเลยหนูท้องขาวโคตรไม่อยากเลยอะ หลบโคตรไวเลยเพื่อน ได้แล้ว โอ้ ขอตีไปกินนะครับ ไวมากอะ มาแล้วฮะ ไปหาไม้มาใหม่ <laughs> ไม้นั้นตีไม่มันแตกอะ นานๆโผล่นานๆโผล่ พี่โอเกือบโผล่ ประมาณ10 บวกเกียนได้อยู่เพื่อนๆก็ถือว่าพอได้นะ ข้าวโดนบั่วมั่งอะไรมั่งอะได้ขนาดนี้เอาเหอะเพื่อนๆข้าวก็ไม่ได้ดูแบบเอือกจนแบบระดับไร่ละตันเลยอะไรเงี้ยเจ้าของนาคนทำเขาก็ประเมินของเขาถูกเขาก็รู้อะคนทำอะ หวานปุ๋ยฉีดยาเห็นอยู่นะมันแน่นตรงไหนหลวมตรงไหนเขาก็คะเนมาเลย แล้วมาอย่างนี้จะมีหนูออกไหมเนี่ย เฮ้ยเฮ้ย เฮ้ยเหี้ยงู ไอ้ตามออกมาพร้อมหนูเลยมึง โอ้ย เดี๋ยววะ แต๋วแตกไปหนึ่ง มันไม่ใช่อะไรเพื่อนๆคนมันกลัว มันไม่ได้กลัวมันกัดหรืออะไรกลัวท่าทางการเคลื่อนที่อ่ะขยงเกตมันอ่ะ ดีนะเป็นไอ้สออ่ะถ้าเกิดเป็นไอ้สิ่งนะพุ่งผ่านเลยนะ เอาละเพื่อนๆตอนนี้นันเทอีกแล้วฮะหนุนอยู่รีบๆผมรอดักตีหนูอยู่หัวงานนี่ <coughs> โอ๊ยโทษทีนะครับ อาการไม่ค่อยจะดี นู่นนันเทอยู่ มา เก็บตัวน้อยนี่ก่อน ตีแล้วก็ต้องตีให้ได้หลายๆตัว พี่สอ ไปไงแล้วไม่รู้นี่ ดูหัวนี้ดิเห็นไหม เดี๋ยวพี่โอไปเกี่ยวตรงนู้นไล่มาทางนี้นะครับ แหวกข้าวเขาเดี๋ยวไปเหยียบข้าวเขาแหวกดีเพื่อน อุ้ย หนูผี ใส่พี่โอเกี่ยวข้าวตู้ไม่แน่เลยเนี่ย มาเลยมาเลยมาเลย โอชีแล้ว ไงอ่ะ หนูเล็กเหรอ ชวดเพื่อนๆหนูเล็กหนูเล็ก เย็นเพื่อนอุ้มสี่โผล่เทก่อนเพราะไม่หมดไง เทเลยดีกว่า ข้าว ฮะ อะไรนะ โอ้เบาลงก่อน หูหนักหนาเลย หนึ่งตัว โอ้ไม่รู้จะตีตัวไหน มันออกมาเป็นแหน่เลยได้ตัวเดียวอ่ะ เฮ้ยไอตัวน้อย โอ้ไม่เอาน้อยจัด ออกมาที 4-5 ตัวใครจะไปตีทัน เอ้ย ไปเถอะมีแต่หนูน้อยทั้งนั้นเลยอ่ะ ก็เดี๋ยวเอาข้าวออกไปส่งข้างนอกนะเพื่อนๆ
นี่หัวนี่ขาอยู่นี่ ขาปากเลย
ไปเถอะ
ลูกหมูยังแดงอยู่เลย
โอ้โห ลูกน้อยไปเถอะไปไม่เอา
แม่มันลอยแล้วนะ
ไปเพื่อนเนี่ยเอาเทรลเลอร์ไปรับพี่โอตรงนู้นเพราะต้องเดินออกมาไง เดินออกมาส่งข้าวเนาะ แอร์คอมแอร์เสีย แล้วมาเสียช่วงสงกรานต์ก็เจ๊งไอ้จุกเลยไง ไปซ่อมไม่ได้ร้านปิดอ่ะ แล้วโคตรร้อนเลยหน้าร้อน หลุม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  เอ๊ถึงแล้วเพื่อน หกล้อขึ้นมารอแล้วนะ ก็โอเคครับเพื่อน มาแล้วตรงมันติดสายไฟ ที่มันเป็นสายเปลือย3เส้นนะครับ เทไม่ได้ต้องถอยไปเทตรงนี้อันตรายลากรถเกี่ยวผ่านยังไม่ได้เลยนะตรงนั้นนะเพื่อนต่ำจัดอะที่เห็นเป็นริ้วๆนะฮะ โอเคโอเทไปก่อน รูดถลอกหมดนะครับใบขับขี่อะ GPS เนี่ย ก็โอเคครับเพื่อนเดี๋ยวเราย้ายพี่โอไปโรงงานอีกที่หนึ่ง แล้วนั้นก็เดินออกมาพอดีลมแดงๆปะเดี๋ยวเราไปก่อนเลย คันหนึ่ง ติดลมปะเนี่ย โอ้ยเหยียบไปเลยเนี่ยต้นพุทราเหยียบไปเลยเนี่ย ไว้โตเปล่า มาเลยบน เป็นสายเปลือยด้วย เลย เดี๋ยวไปดับนั่นสายพานตู้ก่อนเด้อสายพานตู้บิด เอาบิดเลยเหรอ
ไปเลยก็ได้
โหละออง โอ้ยโอ้ย แสดงว่าหลุดตอนปลดเลย เนี่ยง่ายเพื่อนๆสายพานตู้เกษตรอะ แค่นั้นแหละคล้องๆบิดๆ ออกก่อนเนี่ยใส่เข้าไปเลย ง่ายได้เอาใส่คล้องๆเบอร์154แป๊บเดียวไม่ต้องถอดต้องแกะอะไร เนี่ยเสร็จแล้ว สายพานตู้เสียก็ดึงเอามือจับออกจับออกง่าย โอเค
ของไปด้วยเขาบอกอ่ะ ตายอ่ะ ของไปด้วยไม่บอกตายเว้นไว้
เขาจะไปตรงไหนอ่ะขึ้นรถไปนะ
เอาเดี๋ยวบอกไปด้วยไม่บอก
อ๋อ
กินแล้วก็แย่อ่ะ
โอเคครับเพื่อนถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์นะครับกดติดตามกดกระดิ่งช่องผมด้วยนะครับผม โอเคครับ เจอใหม่คลิปหน้าเพื่อน คลิปนี้อาจจะไม่ได้ถ่ายอ่ะผมว่าน่าจะพักผ่อนบ้าง แย่ <laughs> ร้อนครับ โอเคเรียบร้อย